สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แดดแรงมากเลย วันนี้เราจะพามาชมแหนแดงนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่ตรงบ่อไส้ไก่นะคะ บ่อไส้ไก่ก็มีผักนะคะ แหนแดง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราปลูกแหนแดงกันยังไงนี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศกันก่อน ไปดูกันเลยค่ะ วิธีเลี้ยงแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิลล่านะคะ โดยที่ไม่ต้องกางสแลนแล้วก็เลี้ยงในบ่อผ้ายางนะคะ ขยายเร็วมากค่ะ ซื้อมาที่ถุงนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ไม่ต้องกางสแลนด้วยนะคะ เราปลูกกลางแจ้งเลยค่ะ ปลูกกลางแดดเลย นี่ค่ะ ขยายเร็วมาก นี่นะคะ สีเขียวแบบ อันนี้คือ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เราปลูกไว้สำหรับเลี้ยงไก่ไข่ นี่ค่ะ สีเขียวสวยสดมาก อันนี้เขาขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะคะ อยู่กลางแจ้ง นี่ค่ะ เอาลงแล้วเราก็ให้รากเขาลงน้ำ อันนี้เป็นบ่อพลาสติกที่ปลูกผัก เขาเรียกผักพายใหญ่นะคะ หรือว่าภาษาอีสานเรียกผักคันจอง ผักคันจองค่ะ อันนี้ค่ะ เอารากเขาลงน้ำ อันนี้เพิ่งลงเอามาปลูกตั้งแต่วัน อันนี้เราเอามาลงน้ำตั้งแต่วันที่24นะคะ24เดือนพฤษภา วันนี้ก็วันที่6แล้ว ดูเขาขยายพันธุ์ค่ะ ขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปล่อยลงบ่อเลย กลางแจ้งเลยค่ะ ไม่ต้องกางสแลนเลยนะคะ เขาก็ยังแบบสีเขียวสดนะคะ นี่ประมาณ2อาทิตย์แล้วค่ะ สีก็ยังเขียวสดอยู่ แล้วก็ขยายพันธุ์ไวมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นแหนแดงทั้งหมดเลยนะคะ ให้ดูนะคะ เขาจะมีจะอยู่ข้างล่างใบผักอยู่แล้วค่ะ เขาก็เลยแบบความเขียวของเขาก็เลยยังสวยอยู่นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์เร็วมาก นี่ค่ะ อันนี้เริ่มจะเป็นแหนแดงพันธุ์ไมโครฟิลล่าผสมกับแหนเป็ดน้อยแล้วนะคะ แหนเป็ดน้อยนี่มาเองนะคะ มาพร้อมผัก ไม่แน่ใจว่ามาตอนไหน เพราะว่าเราเอาผักมาปลูก นี่ค่ะ อันนี้เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้ว เพราะว่าแบบรากเขาไม่ค่อยจะโดนน้ำ เยอะมากค่ะ เอาไว้สำหรับเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ อันนี้ตักให้ปลากินเกือบทุกวันค่ะ แต่ก็แบบ เขาขยายเร็วมากจริงค่ะ อันนี้เป็น แหนเป็ดน้อยนะคะ ทางนี้ นี่ค่ะ เขียวเต็มเลย ทำให้น้ำเราเย็นด้วยนะคะ ถ้ามีแหนเยอะๆ เต็มเลยนะคะ นู่นยาวไปสุดนู่นเลยค่ะ